สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ โนบิตะนะครับ จากช่อง YouTube โนบิตะ Review Channel นะครับ แล้วก็เพจ Facebook รีวิวทุกอย่าง by โนบิตะนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับโนบิตะจะมาทำการเปรียบเทียบนะครับ หูฟัง Samsung AKG ที่แถมกับ เอส แปด เอส แปด Plus นะครับ เอส เก้า เอส เก้า Plus นะครับ Note แปด Note เก้า นะครับ นำมาเปรียบเทียบกับเจ้าตัวที่แถมกับ Galaxy เอส สิบ อี เอส สิบ เอส สิบ Plus แล้วก็ เอส สิบ ห้า จี นะครับ ดู <coughs> ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มีจุดสังเกตอะไรเพิ่มเติมนะครับ AKG ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ย ขอแนะนำนะครับว่า ถ้าเราจะซื้อนะครับ มาใช้เองเลยสำหรับฟังเพลงมันๆเบสแน่นหูเนี่ยนะครับโนบิตะจะแนะนำให้ซื้อเป็นของแท้เลยนะครับ จะได้ไม่โดนย้อมแมวนะครับ ถ้าของย้อมแมวจะวางจำหน่ายอยู่ประมาณ สามสิบหก บาท ห้าสิบแปด บาทนะครับ หลักร้อยกว่าบาทเนี่ย เราจะเห็นแล้วว่าเป็นของเก๊ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับ ที่กล่องเขาจะเขียนว่า Made in China กล่องข้างนอกนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อน พอดีว่ามีกล่องอยู่นะครับ เดี๋ยวขอโนบิตะหากล่องก่อน แป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวเราตัดไปคลิปที่สองกันเลยนะครับ จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ โอเค อ่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวกล่องแถมกับตัวหูฟังกันบ้างนะครับ กล่องบรรจุภัณฑ์เนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ในแต่ละจุด ตัวซ้ายมือสั่งจาก Lazada นะครับ ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ ส่งฟรี ส่วนตัวนี้สั่งจาก Shopee ของแท้ราคา สามร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันเลย เริ่มจากตัวหนังสือตัว S มันก็จะแบบสุรุ่ยสุร่าย มันจะไม่สวยเลยอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนลายมือไก่เขี่ยอะไรสักอย่างนั้นน่ะ ส่วนตัวนี้นะครับจะออกสวยแล้วก็มีคุณค่ามากกว่านะครับ มันก็จะเหมือนโลโก้ Galaxy Tab S ที่ออกแบบนี้นะสวยๆมากเลยนะครับ รุ่นของมัน อี โอ ไอ จี เก้าห้าห้า นะครับเนี่ย อี โอ ไอ จี เก้าห้าห้า เหมือนกัน แล้วก็มีคำว่า Stereo Hand Free นะครับ ส่วนตัวแถมจาก กล่องแท้ๆมาเลยเนี่ย ที่สั่งจาก Shopee เนี่ยไม่มีคำว่า Stereo Hand Free อ้าวอะเดะ ความแตกต่างเพียบเลยตอนนี้ ด้านหลังครับด้านหลัง นะ ตัวหนังสือ เห็นไหมครับคนละแบบกันเลยเนี่ยคนละแบบเลย โห อ่าเดี๋ยวเรามาดู บริษัทผู้ผลิต Samsung Electronics ตัวนี้จะไม่มีเครื่องหมายจุด กับจุลภาคขั้นกัน นะครับ อันนี้ไม่มีนะทั้งคู่เลยไม่มี แต่คราวนี้เอา ความแตกต่างมาแล้วครับทีนี้ความแตกต่างโผล่แล้ว บรรลัยแล้วทีนี้พี่น้อง บริษัทซัมอุง ว่าแต่ไหนอะซัมอุงอะ โอ้โหซัมอุง ไม่เคยได้ยินชื่อบริษัทนี้นะครับพี่น้อง เคยได้ยินแต่ซัมซุง เนี่ยซัมซุงไชน่าก็คือ ซัมซุงที่ จัดจำหน่ายสมาร์ทโฟนอยู่ประเทศจีน นะครับแต่นี่เป็นซัมอุง ซัมอังเออ มาแต่ไหนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยซัมอังซัมอุง ไม่เคยได้ยินชื่อบริษัทนี้เลยอ่ะ เนี่ยก๊อปแล้วกล่องนี้ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน อันนี้ยังเป็นของปลอมเลยไม่ผ่านครับ บางทีเนาะบางเจ้า เราซื้อของแท้มาแต่กล่องให้แบบนี้มาเนี่ยจะงงเลยล่ะ มันมีที่ไหนอะซัมอังซัมอุงไม่มีครับ อ่ะกล่องผ่านไป กล่องข้างในอ่ะมาดูกันกล่องที่ ใส่ตัวหูฟังอ่ะ กล่องใส่ตัวหูฟังเป็นยังไง ของปลอม ตัวหนังสือมันจะ ไม่มันๆนะมันไม่ออกมันเลย มันเหมือนจะ เหมือนกับว่ามันจะ อะไรอะ พิมพ์ติดไปเลยอะ ส่วนตัวนี้เอาเฮ้ย โคลนกันได้อีกอะ Made in เวียดนามทั้งคู่อะแต่ไปไปผลิตเวียดนาม เฮ้ยผลิตจีนได้ไง ก็ใช่ครับอุปกรณ์เสริมซัมซุงบางที่ผลิตแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่าไปว่าเหอะ อ่ะ ถ้าเป็นกล่องแท้เห็นไหมครับตัวหนังสือมันจะเป็นมันๆลื่นๆนะครับของแท้กล่องแท้เนี่ยครับ เนี่ยเห็นความแตกต่างแล้วทีนี้ นะครับ เดี๋ยวต้องเอามาเปรียบเทียบอีกคลิปไหมเนี่ย ตัวหูฟังเนี่ยเอายืมของน้องมาเนี่ยของน้องสาวมาเทียบเนี่ย เนี่ยเห็นไหม แค่กล่องก็ยังโคลนกันได้อะคิดดูสิพี่น้องโคลนกันได้เฉยเลย เนี่ยของแท้เนี่ย ของแท้ อ่ะมาดูตัวหูฟัง แป๊บหนึ่งนะ อ่า ถ้าสีไม่มีม่วงปนตรง driver ที่เขียนคำว่า เอ เค จี คือของแท้นะครับ เนี่ย ถ้าโดนแดดนะครับเอาไปออกโดนแดดนะครับ ไม่มีสีม่วงปนนี่คือของแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็ ช่องรูระบายอากาศนะครับ ของแท้มันจะ เล็กนะครับรูจะเล็กกว่าถ้าของเก๊ของปลอมใหญ่แน่นอนนะครับ อีกประการหนึ่งที่เราต้องสังเกตก็คือ ถ้าราคาสามสิบหกบาทมันจะเป็นพลาสติก มาลองกองแก๊งธรรมดานะครับส่วนตัวนี้จะมียางหุ้มอีกชั้นหนึ่ง นะครับเนี่ย ถ้าตัว หนังสือนะครับตัว R ฟอนต์บางนี่คือของแท้ ฟอนต์หนาปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าถ้าเป็นของแท้นะครับ ปุ่มบวกและลบมันก็จะออกบางๆกว่าแล้วก็มีจุดตรงนี้เล็กๆเนี่ยเป็นเงี่ยงเล็กๆตรงนี้ นะครับ ถ้าเป็นของแท้มันจะกดได้นุ่มกว่านะครับเนี่ย นี่ครับของแท้ ส่วนตัวนี้ก็จะมียางหุ้มเนี่ยครับเป็นยางนะเนี่ยตรงนี้เป็นยาง ถ้าเป็นของปลอมนะครับมันจะบิวอินติดไปเลยเนี่ย นะครับ อ่าเห็นไหมครับ คำว่าเวียดนามมันก็จะ ตัวหนังสือก็จะคมกว่านะครับแล้วก็เป็นตัวหนังสือแบบฟอนต์บางกว่า เนี่ยครับ โอเค ตัวแจ็คครับตัวแจ็คทีนี้ ถ้าเป็นของปลอมนะครับ มันจะยื่นออกมานิดนึงมันจะมีเงี้ยงยื่นออกมา แต่ของแท้เนี่ยไม่มียื่นนะครับมันจะติดไปกับสมาร์ทโฟนของเราอ่ะดูเดี๋ยวจะเสียบให้ดู นี่เป็นสมาร์ทโฟนของโนบิตะเองนะ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบ นะครับนี่คือช่องรูหูฟังของมัน อ่ะเดี๋ยวเราดูเราเสียบกันดู อ่ะเดี๋ยวโนบิตะเสียบให้ดูแล้วกัน ปึ๊บ อ่า เป็นไง แนบสนิทเลยใช่ไหมครับ เนี่ย แนบสนิทไปกับตัวโทรศัพท์นี่ของแท้ละ อ่า โอเค เห็นความแตกต่างแล้วนะครับ เนี่ย ความแตกต่างก็เห็นชัดเจนแล้ว นะครับ ถ้าโลโก้ Samsung นะครับ ของแท้นะครับ ก็จะเป็นตัวเล็กๆกว่า ตัวพิมพ์เล็กกว่า นะครับ แต่ถ้าตัวของปลอมพิมพ์ใหญ่ขึ้นมามากเลย นะครับ แถมก็จัดไม่เป็นระเบียบด้วย อันนี้เป็นของแท้ จัดเป็นระเบียบมากกว่า อ่ะโอเคบ่นกันมาเยอะ นะครับ ของแท้นะครับ ราคาอยู่ สามร้อย กว่าบาทนะครับ สามร้อยแปดสิบแปด บาท อันนี้ของ Shopee นะครับ ส่วนตัวนี้ ของ Lazada นะครับ ของตัว เอส สิบ Plus นะครับ สามร้อยห้าสิบแปด บาทของแท้เช่นกัน ชื่อร้านที่จัดจำหน่ายชื่อร้าน Diver นะครับ ก็ไม่มีความ แตกต่างอะไรกันมากนะครับ กับตัวของ เอส แปด นะครับ ของ เอส แปด นี่ชื่อร้านว่า Z Headphone Shop นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวหูฟังเปรียบเทียบกัน ระหว่างของ เอส แปด กับของ เอส สิบ Plus นะครับ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ตัว driver เห็นไหมครับ ถ้าของ เอส แปด Plus นะครับ จะเป็นเทาๆ นะครับ ไม่มีม่วงปน ถ้าเป็นของ เอส สิบ มันจะดำๆมืดสนิทไปเลยนะครับ ทั้งตัวสาย สายที่ตัวหูฟังแล้วก็สายถัก ที่ใช้เสียบกับโทรศัพท์นะครับเนี่ย ดำสนิทไปเลยเนี่ย ของ เอส สิบ Plus จะดูมีราคากว่า นะครับ ดำมืดเลยล่ะ ส่วนของ เอส แปด นะครับ ก็จะเป็นอ๋อสายถักเหมือนกันนะครับ ความยาวนะครับ length นะครับ ของตัว เอส สิบ Plus อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตร นะครับ ส่วนของ เอส แปด นะครับ อยู่ที่ หนึ่ง เมตร นะครับ โอเค ก็สรุปไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันนะครับว่า คุ้มหรือไม่ที่จะซื้อของ แท้อ่ะไปกันครับ ทีนี้คลิปสุดท้ายจริงๆอ่ะ ต่อนะครับก็ บทสรุปนะกันนะบทสรุป สำหรับหูฟัง AKG นะครับ ราคาหลักร้อย นะครับร้อยเท่าไหร่เอ่ย ร้อยสี่สิบกว่าบาทขึ้นมาเนี่ย เป็นของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ หลังจากที่เราดูความแตกต่างของกล่องไปแล้วนะครับ ตัวหูฟังก็บอกวิธีเปรียบเทียบไปแล้วนะครับ หลักสามสิบหกบาทหลักห้าสิบแปดบาทนี่ของปลอมแน่นอนนะครับ ถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็จะ ยืมของน้องสาวมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับระหว่างของแท้ กับของที่ จัดจำหน่ายทั่วไปในราคาถูกมากเกินไปนะครับ ข้อแนะนำถ้าเราจะซื้อของแท้นะครับโนบิตะบอกเลยว่า ควรหาร้านที่น่าเชื่อถือได้มากที่สุด นะครับ เพราะว่าเราเห็นความแตกต่างของตัวหูฟังแล้วนะครับ ตอนนี้ ถ้าร้านไหนขายต่ำกว่าสามร้อยกว่าบาทเนี่ย เก๊ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นของแท้นะครับราคาที่สามร้อยถึง แปดร้อยบาท นะครับ บางเจ้าเนี่ย เขาอาจจะขายหูฟัง AKG มือสอง ให้เราก็ได้เป็นของแท้เหมือนกัน นะครับ อ้าวอีกอย่างหนึ่ง เราไปเจอใน Facebook นะครับโนบิตะไปเห็นใน Facebook เจ็ดสิบหกบาทก็มีโอ้ย หัวร้อนเลยครับของเก๊มาได้ยังไงอ่ะเจ็ดสิบหกบาท เขียนบอกว่าของแท้ จากโรงงานของแท้ ลองมาเช็คกับของที่มากับกล่องโทรศัพท์ดีครับ มันคนละแบบแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะครับ อย่างกล่องหูฟังที่เอามาเปรียบเทียบ ให้ดูเมื่อกี้เห็นไหมบริษัทซัมอุงซัมอัง ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มันมาแต่ไหนอ่ะ นะครับ นี่แหละที่อยากให้เพื่อนๆดูไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ซื้อหูฟังราคาถูกๆของ AKG นะครับ โอเค พอแล้วดึกแล้วขอตัวพักผ่อน นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย